สนับสนุนโดย True Online เน็ตบ้านไฟเบอร์อันดับหนึ่ง แรงเสถียรเข้าใจทุกความต้องการ ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันศุกร์ค่ะ ศุกร์ที่ 12 เมษายน 2567 นะคะ เช้าวันนี้พบกับดิฉันอาทิตย์ดาเอื้อพิบูลวัฒนาค่ะ กับบรรยากาศการลงทุนที่ไม่มีการซื้อขายนะคะ เนื่องจากว่าในช่วงวันนี้ค่ะ เป็นช่วงของวันหยุดยาวในเทศกาลสงกรานต์นะคะ และทางด้านของที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในช่วงที่ผ่านมาก็ระบุบอกว่ารัฐบาลนั้นเปิดโอกาสให้ช่วงสงกรานต์เนี่ยเป็นช่วงของการท่องเที่ยวของไทยนะคะ เปิดโอกาสให้กับนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศได้ท่องเที่ยวกันอย่างคึกคักมากยิ่งขึ้น ดังนั้นในช่วงเวลานี้เนี่ยทางด้านของภาครัฐเอง หรือแม้กระทั่งผู้ที่เป็นผู้ประกอบการด้านปั๊มน้ำมันก็มีการตรึงราคาน้ำมัน เพื่อให้พี่น้องประชาชนเดินทางได้อย่างสนุกสุขใจในช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นภาพของความสุขสักเท่าไหร่สำหรับทิศทางการลงทุนในตลาดหุ้นไทย เพราะว่ามูลค่าการซื้อขายก็เบาบางเหลือเกินนะคะ แถมยังเจอช่วงของวันหยุดยาว แล้วก็เป็นช่วงของการประกาศขึ้นเครื่องหมาย XD ของหลายตัวหุ้นด้วย ดังนั้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้ค่ะ เราจะวางแผนการลงทุนในตลาดหุ้นไทยอย่างไร ติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time ในเช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกันกับคุณณัฐพลคำถาเครือผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะคุณอ้วนค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะบรรยากาศการลงทุนในช่วงที่ผ่านมาเริ่มต้นไตรมาส 2 ก็ยังดูซึมๆเซาๆสำหรับตลาดหุ้นไทยนะคะ แถมมีวันหยุดยาวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยเราประเมินการซื้อขายยังไงบ้างคะ
ครับ ต้องบอกว่า เดือนเมษายนเนี่ยนะครับตามสถิติแล้วนะครับมูลค่าการซื้อขายเบาบางอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ช่วงประมาณสัก2ปีให้หลังเนี่ยนะครับเดือนเมษายนผลตอบแทนไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับมักจะเป็นเดือนที่ตลาดหุ้นไทยเนี่ยปรับตัวลงนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าส่วนหนึ่งเลยเนี่ยนะครับคนอาจจะติดภาพในตัวของ Sell in May นะครับก็คือตลาดหุ้นไทยมักจะปรับตัวลงในเดือนพฤษภาคมนะครับ จึงมีการชิงจังหวะนะฮะในการขายกันออกมาก่อนเพื่อลดความเสี่ยงนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คิดว่าขายเพื่อที่จะเข้าสู่ช่วงหยุดยาวกันนี่แหละนะครับ ก็คือเป็นลักษณะของการสำรองเงินสดไว้บ้างนะครับ ลดความเสี่ยงในช่วงที่มีวันหยุดเยอะด้วยเนี่ยนะครับ ก็เลยทำให้ภาพมันถูกเลื่อนออกมานะครับ กลายเป็น Sell in April แทน นะครับแต่ผมคิดว่าปีนี้เนี่ยเราเริ่มต้นจากฐานที่ไม่สูงนะครับก็คือ SET Index เนี่ยถ้าเกิดว่าดูจากกราฟเองยังเคลื่อนไหวป้วนเปี้ยนนะครับอยู่แถวแนวรับเนี่ยก็คือ 1,360 จุดแนวต้านเนี่ย 1,380 จุดนะครับแล้วก็พอเข้าสู่เดือนเมษายนเนี่ยจริงๆแล้วมีปัจจัยหนุนเหมือนกันนะครับก็คือตัวของงบประมาณปี 67 นะฮะที่คาดว่านะครับน่าจะเริ่มมีการเบิกจ่ายได้บ้างนะครับเป็นในช่วงประมาณสักปลายเดือนเมษาถึงต้นเดือนพฤษภาคมอันนี้อาจจะทำให้หุ้นที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีการเล่นบนความคาดหวังเนี่ยขึ้นมาก่อนเหมือนกันนะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยจะขึ้น XD เพื่อจ่ายปันผล ยิวเนี่ยค่อนข้างสูงเลยในช่วงปลายเดือนเมษายนนะครับแล้วก็ช่วงประมาณสักกลางเมษาครับหลังจากสงกรานต์มาแล้วเนี่ยก็จะมีผลประกอบการไตรมาส 1ของกลุ่มธนาคารซึ่งนักวิเคราะห์เราประเมินแล้วเนี่ยออกมาค่อนข้างดีเลยนะครับแม้ว่าสินเชื่ออาจจะไม่ได้โตมากแต่ว่าการตั้งสำรองเนี่ยลดลงไปเยอะนะครับก็น่าจะทำให้ผลประกอบการไตรมาส 1เนี่ยเห็นภาพการเติบโตนะครับเรามองทั้งกลุ่มเนี่ยคือโตทั้ง Q ทั้ง Year ก็เลยคิดว่า3ประเด็นเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของ SET Index ที่อยู่ในโซนด้านล่างไม่ได้ขึ้นไปรอข้างบนเนี่ยนะครับ คือในโซนด้านล่างทั้งทางเทคนิคแล้วก็ปัจจัยพื้นฐานเนี่ยไม่ได้แพงนะครับแล้วก็มีการขึ้น XD ของหุ้นธนาคารรออยู่ในช่วงปลายเดือนแล้วก็ผลประกอบการไตรมาส 1ที่จะเริ่มเก็งกันเนี่ยนะครับผมคิดว่า อาจจะเห็นจังหวะของ SET Index เนี่ยค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาแบบขึ้นแบบทีเผลอก็เป็นไปได้นะครับช่วงที่ มูลค่าการซื้อขายเบาบางเนี่ยนะครับเราว่าคาดหวังครับว่า SET Index น่าจะค่อยๆ sideway up ขึ้นไปแต่แนวต้านข้างบนเนี่ยเรายังมองอยู่แถวประมาณสัก 1,390 ถึง 1,400 จุดนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยก็คิดว่าแถวบริเวณ 1,360 จุดบวกลบเนี่ยนี่เป็นแนวรับที่ค่อนข้างแน่นเลยนะครับ
ค่ะ ถ้าเรามองในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะคะ ประเมินร่วมกับทิศทางของอัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินบาทด้วยที่อ่อนค่าอย่างต่อเนื่อง ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นปัจจัยกดดันเพิ่มเติมด้วยหรือเปล่าคะ เพราะว่าหลายๆฟากในฝั่งของโบรกเกอร์ต่างชาติเนี่ยดูเหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยให้น้ำหนักการลงทุนในตลาดหุ้นไทยสักเท่าไหร่ด้วยอะค่ะ
ครับผมคิดว่าภาพนี้เป็นอีกภาพหนึ่งนะครับที่ทำให้ตลาดหุ้นไทย underperform นะครับ การที่ underperform เนี่ยมันทำให้น้ำหนักของบ้านเราเนี่ยลดลงไปโดยปริยายครับเพราะว่าพอ market cap ลดลงเขาก็จำเป็นจะต้อง ลดน้ำหนักการลงทุนในตลาดหุ้นไทยเนี่ยลงไปด้วยนะครับข้อสังเกตที่เห็นได้ชัดก็คือเวลามีการปรับดัชนีสำคัญเนี่ยไม่ว่าจะเป็น MSCI หรือว่า FTSE เนี่ยเรามักจะเป็น flow out ตลอดนะครับพอเป็น flow out แบบนี้เนี่ย ตัวของขนาดหรือว่าตัวของสัดส่วนการลงทุนในตลาดหุ้นไทยในตะกร้าของ ดัชนี MSCI หรือว่า FTSE เนี่ยมันก็จะยิ่งเล็กลงไปอีกนะครับแต่ผมเชื่อว่าการ downgrade เนี่ยมันคงไม่ downgrade ลงไปเรื่อยๆนะครับจนไม่มีที่สิ้นสุดนะครับอันนี้ก็ถ้าเกิดว่าอิงตาม fundamental เนี่ย เราเริ่มเห็นภาพที่ดีอย่างหนึ่งนะครับก็คือตัวของ EPS ตลาดเริ่มที่จะผงกหัวขึ้นมาได้บ้างนะครับหลังจากที่ลงไปเหลือประมาณสัก93 บาทกว่าๆต่อหุ้นตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาเป็น94 นิดๆแล้วอันนี้คือข้อสังเกตอันที่1ของเรานะครับอันที่2ก็คือเรื่องพื้นฐานเศรษฐกิจเนี่ยคิดว่าน่าจะเริ่มเดินได้นะครับเพราะว่าปีที่แล้วที่เราโดน downgrade เนี่ยงบประมาณไม่มีเลยนะครับเรื่องของ การอุปโภคบริโภคเนี่ยได้แรงหนุนจากเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างเดียวนะครับแต่ตอนนี้เรื่องของงบประมาณลงทุนมานะครับภาคเอกชนที่ขอ BOI ไว้ในปีที่แล้วเกือบ 900,000 ล้านก็จะต้องเร่งลงทุนในปีนี้นะครับก็เลยคิดว่า ในแง่ของ GDP เนี่ยเราน่าจะค่อยๆเห็นการขยับขึ้นไปซึ่งมันก็น่าจะทำให้EPS ตลาดกำไรบริษัทจดทะเบียนเนี่ยค่อยๆขยับขึ้นตรงนี้มันจะเป็นโทนที่ไม่เหมือนปีที่แล้วที่เราเป็นแบบearning downgrade cycle อย่างเดียวนะครับก็คือเป็น cycle ของการถูก downgrade แต่ตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องของการ cycle ที่แบบถูกอัปเกรดขึ้นไป นะครับเราก็เลยมองว่าตอนนี้ต่างชาติน่าจะขายหุ้นไทยออกไปพอสมควรแล้วนะครับ downside ที่จะให้ flow ออกหลังจากนี้ผมเชื่อว่าไม่เยอะนะครับและในทางตรงกันข้ามเนี่ยเราทำเรื่องของเงินบาทมาเหมือนกันนะครับที่ระดับ37คือเงินบาทของไทยเนี่ยนะครับเคลื่อนไหวกรอบกว้างๆเนี่ย32ถึง37 บาท พอขึ้นไป37
ค่ะ
บาทเนี่ยมักจะเห็นจังหวะของการแข็งค่าตามมาอยู่เรื่อยเลยนะครับอันนี้คือข้อมูลสถิติที่ support อันนึงนะครับเราก็เลยคิดว่าต่างชาติเนี่ยดีไม่ดีอาจจะอาศัยช่วงนี้นะครับที่เงินบาทอ่อนเขาก็จะซื้อหุ้นไทยได้ถูกนะครับแล้วก็คาดหวังการฟื้นตัวนะครับเขาจะได้กำไรทั้งในตัวของราคาหุ้นที่ขยับขึ้นรวมถึงค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นด้วยผมกลับมองตรงข้ามครับว่าตรงนี้มันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ต่างชาติเนี่ยเริ่มชะลอการขายและมีโอกาสกลับมาซื้อในช่วงที่เหลือของปีนะครับ
ค่ะ ค่ะฟังดูแล้วเริ่มมีปัจจัยสนับสนุนมากยิ่งขึ้นนะคะดังนั้นเดี๋ยวหลังสงกรานต์กลับมาค่ะหาจังหวะในการที่จะเข้าหุ้นมี top pick ที่น่าสนใจให้คุณผู้ชมได้เก็บไว้ศึกษาบ้างไหมคะ
ครับเรามองกลุ่มที่ผลประกอบการไตรมาส 1จะออกมาสวยนะครับกลุ่มแรกเนี่ยคงต้องยกให้กลุ่มท่องเที่ยวนะครับกลุ่มที่2คือกลุ่มเครื่องดื่ม นะครับ กลุ่มที่3เนี่ยเรามองว่าจะเป็นกลุ่ม ค้าปลีก นะครับแล้วก็กลุ่มที่4เนี่ยคือกลุ่มไฟแนนซ์ นะครับจริงๆกลุ่มธนาคารเนี่ยงบก็จะออกมาสวยเหมือนกันนะครับแต่ติดนิดเดียวก็คือกลุ่มธนาคารปีที่แล้ว outperform ไปเยอะแล้วผมคิดว่าพอขึ้น XD เพื่อจ่ายปันผลเนี่ยราคาหุ้นจะถอยลงมาเพราะว่าธีมปีนี้เนี่ยธีมหลักคือดอกเบี้ยขาลงละนะครับมันอาจจะไม่เหมาะสำหรับการลงทุนในกลุ่มธนาคารแบบ ถือยาวนะครับก็คงจะต้องเป็นการ trading ตามรอบการประกาศผลประกอบการไปนะครับผมมองว่า4กลุ่มหลักนะฮะก็น่าสนใจสำหรับการเก็งกำไรในไตรมาส 1นะครับก็คือ ท่องเที่ยวนะครับค้าปลีกนะฮะเครื่องดื่มแล้วก็กลุ่มไฟแนนซ์ถ้าเกิดว่าให้เลือก top pick ของแต่ละกลุ่มเนี่ยท่องเที่ยวนะครับเราชอบในตัวของเอราวัณแล้วก็ AOT นะครับ ตัวของกลุ่มไฟแนนซ์ชอบในตัวของสวัสดิ์นะครับกลุ่มเครื่องดื่มเราชอบในตัวของ อิชิแล้วก็โอสถสภา นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยกลุ่มค้าปลีกนะครับเราชอบในตัวของ CPO นะครับอันนี้ก็คือ top pick ที่เรามองว่าน่าสนใจสำหรับการเก็งกำไรในช่วงไตรมาส 1ครับผม
ค่ะก็เป็นคำแนะนำนะคะที่มีมาฝากกันนะคะในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้นะคะวันนี้ขอบคุณคุณอ้วนมากนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะย้ำกันอีกสักนิดนะคะสำหรับใครที่สนใจหุ้นที่เมื่อสักครู่นี้คุณอ้วนให้ไว้นะคะธีมท่องเที่ยวนะคะมองที่เอราวัณและ AOT ค่ะเครื่องดื่มมองไปที่อิชิแล้วก็โอสถสภาหรือว่า OSP นะคะค้าปลีกให้ไว้ที่ CPO และทางด้านของ Finance นะคะมองไปที่สวัสด์อันนี้เป็นการเก็งกำไรสำหรับผลประกอบการไตรมาสที่ 1 ที่จะทยอยประกาศผลประกอบการออกมานะคะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะวันนี้เรามีรายละเอียดที่น่าสนใจมาฝากกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะเรื่องราวของธุรกรรมทางธนาคารนะคะและใครที่ลงทุนในทองคำเดี๋ยวช่วงเบรกสุดท้ายห้ามพลาดกลับมาเจอกันค่ะ สนับสนุนโดย True Online เน็ตบ้านไฟเบอร์อันดับหนึ่งแรงเสถียรเข้าใจทุกความต้องการ
ความคุ้มครองสุขภาพจากเมืองไทยประกันชีวิต ถ้าอเจ้ามีประกันชีวิตและความคุ้มครองสุขภาพไว้ ก็อุ่นใจเจ้าค่ะ
คุ้มครองคุ้มเวอร์ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการค่ะมาติดตามเรื่องราวของการทำธุรกรรมทางการเงินนะคะที่ช่วยส่งเสริมในเรื่องของการทำธุรกรรมข้ามพรมแดนล่าสุดนะคะทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยเองได้มีการร่วมมือนะคะกับธนาคารแห่งสปป.ลาวในการเปิดบริการนะคะที่จะทำให้สามารถสแกน QR Code จ่ายเงินข้ามพรมแดนได้ละค่ะโดยทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยและธนาคารแห่งสปป.ลาวค่ะได้มีการตกลงความร่วมมือในการประชุมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและผู้ว่าการธนาคารกลางอาเซียนนะคะครั้งที่ 11 โดยได้มีการเปิดตัวการให้บริการชำระเงินข้ามพรมแดนผ่าน QR ระหว่างไทยและลาว โดยการใช้บริการชำระเงินข้ามพรมแดนผ่าน QR Code นี้จะรองรับธุรกรรมระหว่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับภาคการท่องเที่ยว หลังจากปี 2566 ที่ผ่านมาไทยและลาว มีนักท่องเที่ยวระหว่างกันสูงถึง 2 ล้านคน และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในอนาคตค่ะโดยในระยะแรกนะคะผู้ใช้บริการสปป.ลาวสามารถใช้แอปพลิเคชันบนมือถือของธนาคารพาณิชย์ลาวที่เข้าร่วมโครงการสแกนไทย QR Code เพื่อจ่ายเงินค่าสินค้าและบริการที่ร้านค้าในไทยที่เข้าร่วมโครงการได้ตั้งแต่วันที่ 3 เมษายนเป็นต้นมาแล้วนะคะและในระยะที่ 2 ค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวไทยหรือว่านักธุรกิจที่ไปเที่ยวที่ลาวนะคะผู้ใช้บริการจากไทยสามารถใช้แอปพลิเคชันบนมือถือของธนาคารพาณิชย์ไทยที่เข้าร่วมโครงการสแกนลาว QR Code เพื่อชำระค่าสินค้าและบริการกับร้านค้าในสปป.ลาวที่เข้าร่วมโครงการได้โดยจะเริ่มต้นกันในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ จากการใช้รูปแบบของธุรกรรมทางการเงินแบบออนไลน์มากยิ่งขึ้นนะคะ ส่งผลทำให้รูปแบบพฤติกรรมการใช้เงินสดของคนไทยณปัจจุบันนี้เปลี่ยนแปลงไปค่ะ สอดคล้องนะคะกับล่าสุดที่ทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยนั้น มีการเปิดสถิติคนไทยที่ใช้ mobile banking ปรับตัวสูงขึ้นกว่า 30% เลยทีเดียวค่ะ ทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะมีการเปิดเผยข้อมูลการชำระเงินของคนไทยผ่าน Bi Monthly Payment Insights ฉบับที่ 24 ในเดือนธันวาคมปี 2566 ค่ะ โดยเป็นการเปิดเผยในหัวข้อ The Way We Pay 2023 นะคะ ระบุบอกว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาพฤติกรรมการใช้เงินของคนไทยและการชำระเงินนั้นเปลี่ยนแปลงไปค่ะ เปลี่ยนจากการใช้เงินสดเป็น digital payment มากยิ่งขึ้นผลักดันทำให้ปริมาณการใช้อินเทอร์เน็ตและ mobile banking นั้นปรับตัวสูงขึ้นกว่า 30% นะคะ ซึ่งหากดูสัดส่วนการใช้เงินสดจะพบว่าไทยมีสัดส่วนการใช้เงินสดกว่า 66% เมื่อเทียบกับประเทศต่างๆทั่วโลก รองลงมาก็คือโปแลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ ออสเตรเลีย เกาหลี และก็แคนาดา อเมริกา และสหราชอาณาจักรค่ะพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปนี้นะคะ ส่งผลทำให้การใช้ธุรกรรมทางการเงินผ่านอินเทอร์เน็ตและ mobile banking นั้นเพิ่มมากยิ่งขึ้นกลายเป็น digital payment ที่ได้รับความนิยมและเติบโตสูง มีจำนวนบัญชี 136.1 ล้านบัญชี ณ สิ้นธันวาคมปี 2566 นะคะ และปริมาณการใช้อินเทอร์เน็ตและ mobile banking การใช้งานสูงถึง 29.4 พันล้านรายการ คิดเป็นมูลค่ากว่า 105 พันล้านบาท ไปดูรูปแบบของการใช้บริการพร้อมเพย์นะคะ ที่เป็นบริการทางการเงินที่ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดณสิ้นเดือนธันวาคมปี 2566 นั้นมีผู้ลงทะเบียนพร้อมเพย์แล้วนะคะกว่า 77.2 ล้านเลขหมายค่ะ เพิ่มขึ้น 3.9% ทั้งปีมีการโอนเงินเฉลี่ยต่อวัน 54.5 ล้านรายการ มูลค่ารวม 129.9 พันล้านบาท มูลค่าธุรกรรมขั้นต่ำกว่า 5,000 บาทลดลงจากปีที่ผ่านมานะคะ โดยที่ปีก่อนหน้านี้ต้นปีเนี่ยจะมีการใช้ธุรกรรมทางการเงินอยู่สักประมาณ 570 บาทต่อธุรกรรม ก็ลดลงมาเป็น 510 บาทต่อธุรกรรม จะเห็นได้ว่าประชาชนใช้พร้อมเพย์ในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้น และมีสถิติการใช้งานต่อวันสูงสุดถึง 75.9 ล้านรายการค่ะ ไปติดตามกันต่อนะคะ เรื่องราวของการลงทุนกันบ้างค่ะณปัจจุบันหลายๆคนกระจายการลงทุนในตลาดตราสารหนี้นะคะ มีข้อมูลที่น่าสนใจมาฝากกัน เพราะว่าไปตรวจสอบดูแล้วพบว่าในตลาดตราสารหนี้ณปัจจุบันนี้นักลงทุนนั้นให้ความคำนึงถึงความเสี่ยงนะคะ จึงมีการเน้นการลงทุนใน investment grade มากยิ่งขึ้น เห็นได้จากอะไรมาดูในเรื่องนี้กันค่ะดร.สมจินต์ สอนไพศาลกรรมการผู้จัดการสมาคมตลาดตราสารหนี้ไทยหรือว่าไทย BMA เปิดเผยค่ะว่าณสิ้นไตรมาสที่ 1 ปี 2567 มูลค่าตราสารหนี้คงค้างของไทยอยู่ที่ 17 ล้านล้านบาท ขยายตัวสูงขึ้น 3% จากสิ้นปีที่ผ่านมา กลุ่มอุตสาหกรรมที่มีการออกสูงสุด 3 อันดับแรกคืออสังหาริมทรัพย์ เงินทุนและหลักทรัพย์ อาหารและเครื่องดื่มค่ะส่วนอัตราผลตอบแทนตราสารหนี้ตรงนี้เนี่ยแหละค่ะเป็นจุดที่บอกให้เห็นนะคะว่าผู้ลงทุนนั้นให้ความสนใจกับคุณภาพมากยิ่งขึ้น โดยกลุ่มอันดับเครดิต Triple A ถึง A ปรับลดลง 15 ถึง 21 basis point จากสิ้นปี 2566 โดยทางด้านของอันดับเครดิต Triple A ปรับลดลงมาอยู่ที่ 2.9% Double A ที่ 3.17% และ A อยู่ที่ 3.44% ณ สิ้นไตรมาสที่ 1 ค่ะในขณะที่หุ้นกู้อันดับเครดิต Triple B บวกและ Triple B มีการปรับตัวสูงขึ้นมาอยู่ที่ 4.68% และ 5.46% ตามลำดับนะคะ อัตราผลตอบแทนที่ลดลงหมายความว่ามีคนสนใจในการซื้อมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนอัตราผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นหมายความว่ามีคนขายและก็สนใจในการซื้อน้อยลงนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นพฤติกรรมของนักลงทุนที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ หลังจากณปัจจุบันมีความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของความสามารถในการชำระหนี้ของบริษัทต่างๆ มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาตรวจสอบทิศทางของราคาทองคำกันบ้างค่ะ สนับสนุนโดย True Online เน็ตบ้านไฟเบอร์อันดับหนึ่ง แรงเสถียรเข้าใจทุกความต้องการ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ มาตรวจสอบทิศทางการลงทุนในราคาทองคำกันบ้างนะคะ ช่วงที่ผ่านมาถือว่าราคาทองคำนั้นเข้าสู่ภาวะตลาดกระทิง ปรับตัวได้อย่างคึกคักต่อเนื่อง แล้วก็ไปทำ all time high นะคะ ในระดับที่เหนือกว่า 2,300 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ดังนั้นหลายๆคนตั้งคำถามแล้วค่ะว่าโอกาสการไปต่อนั้นจะเป็นอย่างไร และเราจะมีโอกาสในการที่จะเข้าซื้ออีกครั้งที่ระดับราคาได้เท่าไหร่นะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราไปหาคำตอบนี้กันค่ะ พูดคุยกันกับคุณชลธิศนวลพลับผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์จากฮั่วเซ่งเฮงโกลด์ฟิวเจอร์ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชนคะ
สวัสดีครับพี่แพน
ค่ะ บรรยากาศการลงทุนในทองคำปรับตัวได้อย่างคึกคักสดใสต่อเนื่องเลยนะคะ มาณปัจจุบันอาจจะมีการปรับฐานหรือว่ามีการขายทำกำไรออกมาบ้าง เราประเมินแนวโน้มของราคาทองคำกับปัจจัยที่เข้ามามีอิทธิพลต่อการลงทุนยังไงบ้างคะ
ครับ ผมยังเชื่อว่าทองภาพรวมอ่ะเขายังไปได้นะฮะมันก็มีเรื่อง ดอกเบี้ยเรื่องประเด็น หลายๆประเด็นในต่างประเทศอ่ะมันยังเอื้อให้ราคาทองแต่ว่าอันนี้คงต้อง ขออนุญาตเตือน <laughs> ไว้เบื้องต้นก่อนเลยว่าคือทองขึ้นมาเยอะอ่ะมันทำให้เราคิดถึงตอนปี
อืม
08ที่แพนได้ไหมตอนปี
ค่ะ
08 ที่แบบทองขึ้นไม่หยุดเลยอ่ะแล้วแบบทองยิ่งขึ้นนักลงทุนยิ่งซื้ออ่ะ
ค่ะเหมือนไล่ราคา
แม้ว่าเราจะเชื่อว่าทองขึ้นใช่เราเชื่อว่าทองยังขึ้นต่อนะแต่ว่าท่านต้องแบบมีจุดตัดขาดทุนด้วยถ้ามันลงเงี้ยท่านจะต้องรับความเสี่ยงกับมันให้ได้
อ๋อ อือฮึ
เพราะว่าอย่างตอนปี 08 ที่แบบพอขึ้นไปเยอะๆแล้วพอท้ายที่สุด ทุกอย่างมันเริ่มเปลี่ยนไปทองมันก็จะลงแล้วมันก็จะลงไปนานมากเลยอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ช่วงสงกรานต์ต้องแอบไปย้อนคิดมีอยู่ปีหนึ่งที่แพนจำได้ไหม
จำได้
ที่ทองลง200เหรียญปีนั้นนางสงกรานต์ชื่อมโหธรเทวีพี่
ค่ะ อะฮะ
ปีนี้ก็มโหธรเทวีเหมือนกัน
อ๋อกลับมาอีกครั้ง
แต่ผมไม่ได้บอกว่ามันจะลงแต่ถือว่านางสงกรานต์ท่านมาเตือนละกันว่า
อา
ถ้าเกิดว่าตอนนี้ทองขึ้นมาเยอะๆนางสงกรานต์บอกให้เห็นหน้าฉันไว้แล้วก็คิดไว้สักหน่อยนะมันอาจจะลงอาจจะปรับฐานลงมานะครับแต่ว่าภาพรวมอ่ะผมยังเชื่อว่าทองยังไปได้
ค่ะ
มันมีสองเหตุที่ผมเชื่อนะเอาเรื่องของดอกเบี้ยก่อนก็จะว่าผมฝากรูปไปให้พี่แพนแล้วด้วยไอ้ทฤษฎีเนี้ยเขาเรียก
ค่ะ
Taylor Rules ไม่ใช่ Taylor Swift นะ Taylor Rules คือเป็นกฎเลยละเป็นกฎที่แบบเชื่อถือได้อะแล้วก็ผมเอามาพลอตคู่กับราคาทองคือถ้าดูจากภาพเนี่ย
ค่ะ
เส้นสีฟ้าเนี่ยมันคืออัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ Fed Fund Rate ว่าง่ายๆซึ่งมันทับซ้อนอยู่กับไอ้ตัวดอกเบี้ยที่คำนวณจาก Taylor Rules เลยแหละอันนี้คือ Fed Atlanta เขาคำนวณมานะครับ
ค่ะ
แล้วลองไปดูว่าไอ้ตัวราคาทองคำอ่ะ ในช่วงที่ดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐปรับตัวลงหรือแม้กระทั่งไอ้ตัว Taylor Rules ที่มันเริ่มอ่อนตัวลงมาเนี่ยที่ผมแรงเงาไว้ช่วงปี 2001 2008 ถึง 2009 แล้วก็ช่วงปีใกล้ๆ 2020 อ่ะทองมันขึ้นเยอะด้วยเห็นไหม
อือฮึค่ะ
ทีนี้มันจะมีไอ้ตัวเส้นสีอื่นๆนะสีเขียวสีฟ้าอันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวแปรบางตัวซึ่งเขาอยู่ในโมเดลนี้เหมือนกันแหละซึ่งอาจจะมองว่าเป็น leading indicator ก็ได้ถ้าหากว่าไอ้ตัวนี้มันเริ่มลงเมื่อไหร่ทองมันก็จะขึ้นเยอะใช่ไหมแต่ในความเป็นจริงนะดอกเบี้ยไม่ว่าจะขึ้นไม่ว่าจะลงอ่ะทองมันขึ้นหมดพี่ดูจากรูปพี่ก็จะเห็น
อ๋อ อือฮึ
ทีนี้มาดูว่าใกล้ๆตอนเนี้ยตอนปี 2024อ่ะผ่านไตรมาสแรกมาแล้วอ่ะ
ค่ะ
ทองขึ้นแล้วก็ไอ้ตัว Taylor Rules ที่แบบคำนวณโดยโมเดลเนี้ยมันลดลง
ค่ะ
แล้วก็ indicator อีก2ตัว3ตัวที่ผมเป็นคล้ายๆเป็น leading indicator อ่ะ
อือฮึ
มันปรับตัวลงมาแล้วเหมือนกัน นั่นกำลังจะเป็นตัวสื่อบอกเราว่าทองในภาพรวมอ่ะมันยังไปได้เรื่องนึงก็คือว่าเขามีบริษัทที่เขาสำรวจความเห็นของคนอเมริกันนะฮะเขาไปเก็บข้อมูลมาตั้งแต่ปี
อืม
2010 อ่ะว่าคุณคิดว่าอะไรเป็นตราสารที่คุณจะลงทุนในระยะยาว
ค่ะ
ถ้าเกิดดูจากทองก่อนนะตั้งแต่ปี
ค่ะ
2010 เป็นต้นมา ทองมีความน่าลงทุนสำหรับคนอเมริกันลดลงตลอดเลยครับแต่ว่าพอมาปี 2022 เนี่ยใน100 คนเหลือแค่ 15 คนเองนะฮะ
ค่ะ
แต่พอมาปี 2023 เนี่ยขึ้นมา 26% อ่ะขึ้นมาเยอะมากนะ
อะฮะ
แล้วลองดูว่าปีที่แล้วราคาทองเริ่มขึ้นไหม
ค่ะก็
ใช่ไหม แล้วทีนี้ผมก็แบบถ้าเกิดจะดูตัวนี้ตัวเดียวนะไปดูหุ้นมั่งก็ได้ ตลาดหุ้นสหรัฐอ่ะ เป็นตราสารซึ่งคนอเมริกันชอบลงทุนมากๆแล้วเขาก็ให้ความสำคัญแล้วถ้าเกิดพี่ลองไปดูซิว่าไอ้ตัวตลาดหุ้นสหรัฐอ่ะมันจะเริ่มลงสักปี
อือฮึ
2020น่ะลงเยอะแล้วพอปี
ค่ะ
2021 ก็เริ่มลงเพราะไอ้ตัวผลสำรวจเนี่ยเขาก็บอกว่าคนอเมริกันเริ่มไม่ชอบหุ้นแหละ
อือฮึ
แล้วพอมาปี 2023 เนี่ย เขาบอกว่าคนอเมริกันจากเดิมเนี่ย 26% ตอนปี 2020 จะลงทุนในหุ้นพอมาปี 2023 เหลือแค่ 18% เท่านั้นเองครับ
นะคะต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะคะเหลือเวลาสั้นๆอีกสักประมาณ10วินาทีนะคะพี่ชนขอเป็นแนวรับหน่อยแล้วก็แนวเป้าหมายของเราแนวรับแนวต้านมองยังไงบ้างคะ
ครับ ถ้าต้านหลักๆจริงๆอ่ะเทคนิคอ่ะเรามองกันไกลอะมองใกล้ๆ 3,000 อ่ะแต่ว่าถ้าเป็นระยะสั้นไม่อยากให้ไปตั้งไว้ตรงนั้นนะอาจจะต้อง
ค่ะ
ทำกำไรใกล้ๆสัก 2,300 กว่า 2,300 2,400 ตรงนี้ก็ได้แต่ว่าท่านดู future ราคา future ในช่วงก่อนวันหยุดอ่ะ future ต่างจากราคาทองคำแท่ง 600-700 บาทเลยนะท่านใช้ future บริหารพอร์ตดีกว่าแนวรับแนวต้านอันนั้นน่ะเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันอีกทีหนึ่งแต่แนวรับสำคัญนะสำคัญนะใกล้ๆ 2,100 ครับและใช้ future บริหารพอร์ตครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่วงนี้นะคะหลายๆคนให้ความสนใจในราคาทองคำค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าราคาทองในประเทศก็นิวไฮอย่างต่อเนื่องก็นำมาเป็นคำตอบให้กับคุณผู้ชมได้บริหารจัดการพอร์ตการลงทุนกันละค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะลากันไปก่อนเดี๋ยวกลับมาหลังสงกรานต์นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ